อยู่อยู่อยู่ท่านผู้ชม ฮุบแล้วฮุบแล้ว สายพี่หน้าหายเข้าไปเรื่อยๆแล้ว ไปวัดเลยนะ หนึ่ง สอง ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผม มือนี้พามาเปลี่ยนบรรยากาศครับพี่น้อง พามายกเบ็ดไม้ไผ่ครับผมเบ็ดโบราณเนาะ นี่ครับผม ไม้ไผ่ ขอสันๆสวยๆเนาะพี่น้อง แค่นี้ สี่เมตรครับผมสี่เมตรกว่าๆนิดนึง มากับน้องต้อมครับ
สวัสดีครับ
เออน้องต้อมจากมาเที่ยวน้ำ ก็เลยเอาเบ็ดมายกโคละอันกัน ก็บ่มีเหยื่อลูกปลาครับลูกปลาหายากหาปลาหมอเนาะตอนนี้พี่น้าสั่งเขาไว้อยู่ ตัวละสองบาทกว่าๆยังบ่ทันได้ครับผม ก็เลยต้องเอาเขียดอีโมเพราะว่ามีเขียดอีโมอยู่เนาะ ก็ลองมายกเบิ้งครับผมเนาะ ไฟแรกของการยกปลาพี่น้าเนาะ ผลงานจะเป็นยังไงเดี๋ยวมาติดตามลุ้นน้ำกันครับผม ไม้นี่ก็เป็นทุ่งเขาไก่ลาดโซนข้างในครับผมท่านผู้ชม นี่ครับ เถียงหน้า มองที่พี่หน้ามาตรการเต็นนอนเห็นปะ ปลายขั้นเบ็ดครับพี่น้อง ก็ ลองยกจุดนี้เบื้องก้อนครับผมท่านผู้ชมเนาะจะเป็นยังไงมาลุ้นน้ำกันบิ่งนาบิ่งนี้นี่ ปกติปลาเยอะนะ เขียดมันโตน้อยเข่าหนาด้วย ลมแห้งนะผู้ชม
มันลงหมดแล้วเริ่ม
เสียงเงียบกริบเลย หาร่องน้ำไหล หาเบื้องร่องน้ำไหลครับผม นี่ร่องน้ำอยู่ตรงนี้
ที่มันขึ้นอยู่นี่ ลูกปลาแจ๋วเลย เพราะมันจะดิ้นไง มันพัดมันฟิว
อยากเจอจังเลย ท่านผู้ชม อยู่อยู่อยู่ท่านผู้ชม ฮุบแล้วฮุบแล้ว มาแล้วพี่น้องเฮ้ย แต้มแรกแหกหมานนึกว่าจะไม่ได้ซะแล้ว เฮ้ย ท่านผู้ชม ของแท้ครับพี่น้อง เยี่ย ได้ฟิวได้ฟิว พี่น้อง
แล้วมันอยู่ตรงนั้นพอดี
อืม นี่เขียดยังอยู่ข้าปากเลยครับผม มาแล้วแต้มแรกแหกหมานพี่หน้า สุดยอดพี่น้องเอ้ย ครั้งแรก นึกว่าจะไม่ได้ซะแล้วพี่น้องเอ้ย
เดินรอบแล้วเดินรอบ
สุดยอดสุดยอดเดี๋ยวเราลุยกันต่อ
นะ ถ้าวินาเดินรอบคนานะ
เออ เก็บครับผม แต้มแรกแหกหมานตัวแรกตั้งแต่พี่นา เออ มันก็เดินเลาะไปนู่นเลยออกไปนู่นเลยในนานั่นน่ะมีตัวอยู่มันฮุบอยู่ นี่ครับผม ป่ามาอยู่ห่มใหม่ครับผม จุดนี้ มองที่ห้องมันจอดรถนี่เนาะ ลองเบิ่งอีกครับผม วิ่งนี้เคยมาปักได้ตัวโลนะเนี่ย เนี่ยวันนั้นตรงนี้เต็มไปหมดอุ้ยมีตัวนี่หว่า เสียงฮุบอย่างแน่นเลยเฮ้ยกึบเลย จะหุบป่าหุบเหยื่อหรือเปล่า ลุ้นน้ำกัน ลากไปแล้วท่านผู้ชม ลากไปแล้วลากไปแล้ว ลากไปแล้วพี่น้อง ลุ้นกันลุ้นกันสายตรงไปแล้ว สายสายมิดนานไปแล้ว พี่น่าย้อนสายตามแล้ว เตรียมเด้อ เตรียมครับผม สายมีการครับผม ลากสายเข้าไปแล้ว สายพี่หน้าหายเข้าไปเรื่อยๆแล้ว จะวัดเลยนะ หนึ่ง สอง โอ้โห อืมบอยู่ท่านผู้ชม มันห้อยมันขาบ ครับท่านผู้ชม ยกปลานี้ต้องใช้สมาธิอีหลีเนาะต้องใส่เวลาครับผม คลิปแรกครั้งแรกของพี่หน้าเนาะ ก็ บ่เหี่ยวครับผมได้มาหนึ่งแต้ม ตื่นเต้นดีครับผม ครั้งแรกเนาะ ก็ถือว่าโอเคพี่น้อง พี่น้าขอบคุณท่านผู้ชมและก็ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะที่ติดตามรับชมครับผม เดี๋ยวจะออกไปหายกอีกก่อน ต้องเดี๋ยว มายังมื้อแรกเนาะตอนนี้มันเที่ยงครับผมมันร้อนเนาะ อากาศ ลมมือนี้ลมหนาวบ่ค่อยออกปานใดท่านผู้ชม เดี๋ยวติดตามคลิปต่อไปครับคลิปนี้ฝากไว้ซ้ำนี้ครับพี่น้องอ่ะน้องต้อมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครั้งแรกของการยกปลาครับผมขอบคุณหลายๆครับผมที่ติดตามรับชม ติดตามคลิปต่อไปพี่น้องเดี๋ยวจะต้อง ให้มันๆกว่านี้จักหน่อย เพราะอันนี้ครั้งแรกครับผม ต้องหาหมายดีๆ